อืม
ขอบคุณค่ะ
ฟาง เป็นแฟนกันนะ กินน้ำก่อน โอเคไหม
เอ่อ เมื่อกี้จำพูดว่าอะไรนะ
จำพูดว่า เป็นแฟนกันนะ
จำ จะขอเป็นแฟนอ่ะ มันก็ต้องเป็นบรรยากาศที่โรแมนติกกว่านี้สิ ไม่ใช่ว่ามาขอตอนนั่งกินบะหมี่แบบเนี้ย ไม่ได้เรื่องเลยอะ
แต่ จำว่าความจริงใจของจำอะโรแมนติกที่สุดแล้วนะ จำอยากดูแลฟาง อยากทำให้ฟางมีความสุขที่สุดในโลก
แต่ว่า เราเพิ่งรู้จักกันไม่ถึงเดือนเลยนะ
เดือนหนึ่งเนี่ยนานไปด้วยซ้ำ จริงๆจำอยากจะขอฟางเป็นแฟนตั้งแต่วันแรกที่เจอกันเลยนะ ตกลงเป็นแฟนกันนะ
จริงๆฟางก็อยากเป็นเหมือนนางเอกในหนังไททานิกเหมือนกันนะเนี่ย
ไททานิก ทำไมอ่ะ
อ่ะ โหจำอ่ะเชยอ่ะจำไม่เคยดูเลยเหรอ ก็นางเอกในหนังเรื่องไททานิกเนี่ยเขาบอกพระเอกว่า you jump I jump จำไม่เคยดูเลยเหรอ
แต่ หนังมันแก่มากเลยนะ
นี่ ก็ ก็ฟางชอบอะไรเก่าๆแก่ๆไง ไม่เอาหรอกฟางไม่เป็นแฟนกับจำหรอก
เดี๋ยวฟัง แล้ว จำต้องทำยังไงอ่ะ
ถ้าจะขอฟางเป็นแฟนอ่ะ ก็ต้องโรแมนติกกว่านี้ แค่เนี้ยมันง่ายเกินไป
โรแมนติกกว่านี้ ยังไงอ่ะ
ก็ต้องพาฟางไปกินร้านอาหารสวยๆหรูๆใต้แสงเทียน แล้วก็ ต้องมีดอกไม้ช่อใหญ่ๆ ฟางขอเป็นดอกลิลลี่นะคะเพราะฟางชอบ หลังจากนั้นก็ จะมาคุกเข่าตรงหน้า แล้วค่อยพูดความในใจ
เป็นแฟนกันนะฟาง
ฟางตกลงค่ะ
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน อยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเทอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้เราได้มา